รู้ไหมครับว่า กว่าแต่ละบริษัทจะได้มาซึ่งกลยุทธ์ แผนธุรกิจ หรือสินค้าใหม่ที่โดนใจพวกเรา นอกจากจะต้องผ่านการทำงานอย่างเข้มข้น โดยทีม Management หรือ CEO แล้ว จริงๆ ยังมีคนอีกกลุ่มที่อยู่เบื้องหลัง แต่หลายคนอาจไม่เคยรู้ นั่นก็คือบอร์ด หรือคณะกรรมการบริษัท boardroom ห้องประชุมชั้นบนสุดของบริษัท บางคนเปรียบเหมือนห้องเย็นที่พนักงานทั่วไปเข้าไม่ถึง ไม่รู้ว่าพวกเขาคุยอะไร ทำงานยังไง และมีความลับอะไร
คือคนที่มาจากทาง business เนี่ยก็จะมีเรื่องของทฤษฎีเรื่อง theoretical อยู่เป็นหลักอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็จะมีบางคนที่อยู่ทางด้านของโฆษณาเรื่องของ marketing แล้วก็ยังมีผมอยู่ด้วย
ครับ
ครับ
ครับ มันก็จะทำให้ภาพรวมของการ combination ของบอร์ดเนี่ยผมคิดว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดี
ธุรกิจน้องใหม่ คนรุ่นใหม่
อืม
นะคะ เราต้องมีอยู่ในบอร์ด เพราะเราจะไปคิดว่าเราเข้าใจคนรุ่นใหม่
อืมไม่ใช่
อาจจะไม่ใช่ก็ได้
มีเรื่องหนึ่งเขาสงสัยเอ้าทำไมราคาน้ำมันมันขึ้นลงอย่างนี้
เอ
อืม
ท่านเอาไหมเนี่ยลงมานึกหน่อยเอาโครงสร้างราคาไปแล้วกันท่านจะรู้ว่าทำไมต้องขึ้นราคาน้ำมันทำไมต้อง
อ
อืม
ลงโครงสร้างมันเป็นยังไงเก็บเข้าไง
ครับ ครับ
แค่นี้เองเหรอ
บางทีเรามองให้มันแบบแย่ที่สุดก็ดีนะ
อา
อืม
ครับ
ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราไม่คิดเนี่ยเราคิดแต่ในภาพที่สวยแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันออกมาไม่ตรงอย่างนั้นแล้วมันเกิดแย่กว่านั้นขึ้นมาเนี่ย
อืม อืม
การจัดการของเราเนี่ยเราจะทำยังไง
อืม
ขอนี้
อันนี้เป็นการสร้างสติ
ครับ
เราถามแบบยิ้มยิ้มค่ะ
ครับ
ถามว่า ดูเรื่องนั้นเรื่องนี้หรือยังแล้วถ้าเผื่อเราดูแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเรามีคำถามที่ถาม
อืม
อนุกรรมการและอนุกรรมการอึ้งได้เนี่ยอันนั้นน่ะสุดยอด <laughs> มันเป็นเรื่องปกติของดุสิตธานีค่ะเพราะทุกคนก็จะทำอย่างเงี้ยคือดิฉันก็โดนคนอื่นเขาตุ๊บตับในเรื่องของ
อืม
HR ใช่ไหมคะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะทุกคนนี่ก็โดนกันหมดอะ
Boardroom Wisdom ซีรีส์ใหม่ของรายการ The Secret Sauce พบกับบอร์ดและ CEO จากบริษัทชั้นนำของเมืองไทย